สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากนอร์เวย์นะคะ มาแบ่งปันสถานการณ์ค่ะ ไม่ได้ตัดต่อนะคะ ผิดถูกยังไงขออภัยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จากนอร์เวย์ จากแม่เพ็ญนอร์เวย์ค่ะ <laughs> แม่เพ็ญมาฝึกค่ะทุกคน โห มือ ปลายนิ้วมือแข็งมากเลยอ่ะ มันเย็น เย็น โอ้โห เย็นเจี๊ยบเลย หนาวด้วยนะ วันนี้มาฝึกซ้อมเฉยๆค่ะ เพราะว่าเขาจะมีการแข่งขัน ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะตีได้อีกสักครั้ง ตามที่ข้อมูลที่เขาให้มานะคะ บางครั้งก็อีกแค่ครั้งเดียว อาจจะครั้งเดียวหรือสองครั้ง มันอยู่ที่อาการด้วยค่ะ สนามอื่นเขาปิดแล้วค่ะทุกคน แม่เพ็ญมาตีกอล์ฟนะ คนตีกอล์ฟนะก็สนใจแต่เรื่องกอล์ฟ เรื่องตีกอล์ฟ สังคมอื่นก็ไม่ได้พูดไม่ได้คุย ก็พูดคุยหรือว่าให้ข้อมูลแต่เฉพาะข้อมูลที่ตัวเองรู้อะค่ะ โอ้ย นี่คนเขายังมาซ้อมกันอยู่นะเนี่ย พรุ่งนี้จะมีการแข่งขันกัน เขาก็จะมาซ้อมตี แต่อากาศนี่เย็นมากเลย หนาวมากเลย พรุ่งนี้ก็จะต้องใส่เสื้อผ้าหนาๆ เออ ใส่เสื้อผ้าหนาๆ คืนนี้มัน -1 แล้วนะคะทุกคน -1 แล้ว น้ำแข็งเริ่มลงแล้วตอนเช้านี่ แล้วสนามน่ะ มีสนามนี้สนามเดียว เขายังไม่รู้เลย อย่างน้อยๆนะ เล่นอีกครั้งเดียวพรุ่งนี้ ทีนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะได้เล่นอีกไหม ตามที่เขาบอกมานะ เขาบอกว่า ไม่แน่ ดูที่บรรยากาศดูก่อน ถ้าเกิดว่ามันตีได้ ก็อาจจะตีได้หนึ่งครั้ง หรือสองครั้ง เขาว่าอย่างนั้นนะคะ <laughs> เขาบอกว่าเดี๋ยวจะให้ข้อมูลมาทางอีเมลออกมาเรื่อยๆ ทางกลุ่มอะค่ะ ก็คอยดูก่อนค่ะทุกคน เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ย มันหนาวมากแล้ว แล้วบรรยากาศมันทำให้สนามเสีย ถ้าเราไปเดินช่วงหน้าหนาวเนี่ยนะ สนามเสียมันเป็นตะปุ่มตะป่ำ มันจะไม่เรียบอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็ง <laughs> เนี่ยมีสนามที่แม่เพ็ญเล่นนี่แหละ เป็นสนามที่เปิดไวปิดช้า เพราะว่าเป็นสนามเล็กๆ สมาคมเล็กๆ สมาคมหนึ่งอะค่ะ นี่ก็บรรยากาศดีมากเลย แต่ว่าไม่ได้หันกล้อง พอดูบรรยากาศไปนานๆก็คงจะเบื่อค่ะ แม่เพ็ญก็กะว่าจะขึ้นทักทายเพื่อนๆนิดๆหน่อยๆเพราะว่าไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะ ไลฟ์สดก็ไลฟ์สดช่วงขับรถ ทีนี้เน็ตมันไม่มี คนขับรถเยอะ <laughs> พูดถึงคนลงเน็ตขับรถนะคะ <laughs> แม่เพ็ญก็เลยจะไม่พูดอะไรมากมายหรอก มาทักทายให้ข้อมูล ว่าอากาศมันก็เย็นละ อากาศเย็นน้ำแข็งลง ปีนี้นี่อาจจะหนาวก็ได้นะ ไม่รู้นะ เพราะว่าอากาศเนี่ยคือมันใส อากาศใสๆสวยๆนี่มันจะหนาว อุ้ยปวดนิ้วมือยังไม่หายเลยนะทุกคน เพราะว่าแม่เพ็ญเป็นคนที่เป็นคนเลือดจางคนเลือดน้อย ปวดปลายนิ้วมือค่ะ เพราะว่าที่ใส่ถุงมือนั้นก็มันไม่ใช่ถุงมืออุ่น มันเป็นถุงมือตีกอล์ฟอะค่ะ มันเป็นหนังบางๆสำหรับตีกอล์ฟแล้วมันไม่ให้ความอุ่นอะไร มันเย็น ถุงมือมันเย็น เวลาโดนอากาศเย็นๆก็เย็น โดนอากาศร้อนๆมันก็ไม่ร้อนตามหรอก มันก็ปกติ แต่ว่าโดนอากาศเย็นนี่มันจะเย็น เพ็ญก็มาขับรถคุยกับเพื่อนๆด้วย บอกคุณลุงเมื่อกี้นะคะ บอกว่าโอ้โหฉันจะกลับบ้านแล้วนะ แกมาจากที่ทำงาน แกยังไม่ได้ถึงบ้านเลยแม่เพ็ญจะออกมาแล้ว จะมาฝึก แกบอกไปฝึกซะ <laughs> แกส่งข้อความมา ส่งข้อความมาตอนที่จะออกจากบ้าน บอกว่ามาเจอกันข้างนอกนะ กินพิซซ่า ก่อนเข้าบ้าน แกว่าอย่างนั้นนะคะ แม่เพ็ญโทรไปก็ไม่รับโทรศัพท์ โทรไป2 ครั้ง โทรแล้วโทรอีก ถ้าอยู่บนรถไฟนี่แกไม่รับโทรศัพท์นะ แกก็เลยตอบเป็นข้อความ บอกว่าฉันอยู่บนรถไฟ มาเจอกันนะ บอกไม่ได้ฉันกำลังจะออก บอกว่ามันไม่ได้ไปกินด้วย ไม่ได้ไปกินด้วยนี่ ก็ไม่รู้แกจะไปกินคนเดียวหรือเปล่า คิดว่าคงไม่นะ อาจจะซื้อมากินที่บ้านก็ได้ นานๆกินอาหารนอกบ้านทีค่ะทุกคน มาถึงบ้านดูซิว่าแกจะมีพิซซ่ารออยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ พิซซ่านี่กินไม่เบื่อนะแม่เพ็ญชอบมากเลย ชอบพิซซ่าชอบฮอทดอก ชอบอาหารฝรั่ง อาหารไทยก็ชอบชอบอาหารฝรั่งด้วย อาหารไทยกินไม่เบื่อ อาหารฝรั่งก็กินไม่เบื่อ แต่คนอื่นนะเขากินอาหารฝรั่งนี่เขาเบื่อเขาบอกว่ามันไม่เผ็ดไม่ถึงใจไม่ซีดไม่ซาดแต่ไม่เป็นไม่เบื่ออะไรสักอย่าง อร่อย กินอาหารอะไรก็อร่อย อาหารไทยอาหารฝรั่งอร่อยหมดกำลังเจริญอาหารนะคะตอนนี้ก็จะลงมอเตอร์เวย์แล้วค่ะ จะลงถนนใหญ่แล้ว ลงถนนใหญ่ก็ขับรถประมาณ110เมื่อก่อนนี้120นะทีนี้110เพราะว่ามันเป็นถนนใหม่ เมื่อก่อนนี้แม่เพ็ญอยู่ถนนสายนี้ค่ะ แต่ว่าเส้นเก่านะเออเส้นเก่า อันนี้มันเส้นใหม่ขยายออกมาจากเส้นเก่าถนนที่แม่เพ็ญอยู่อ่ะ เงียบไปเลยร้านค้าร้านรีสอร์ทหรือว่าร้านอาหารเนี่ย เจ๊งไปตามๆกันนะคะ เพราะว่าเขาย้ายมาที่ถนนใหญ่แล้วก็ถนนไม่ผ่าน คือไม่ผ่านหน้าบ้านเขาแล้วอะไรเงี้ยเขามาที่ถนนใหญ่กันหมด ไม่มีรถลาผ่าน ชมบรรยากาศไปด้วยกันค่ะแม่เพ็ญก็จะยังไม่ลงนะคะ ก็ยังจะให้มันไปถึง8 นาทีแม่เพ็ญก็จะให้มันไป8 นาที มองไม่เป็นไปค่ะ ชมไม่เป็นไป <laughs> ไม่ได้ทาปากดูปากแห้งจัง ไม่มีสีมีสันอุ้ยปวดมือยังไม่หายเลยนะทุกคนนี่เนี่ยขับรถมาไกลแล้วปวดมือยังไม่หายเลยเนี่ยปวดมือ ปวดนิ้วมือ ตีกอล์ฟเนี่ยใส่ถุงมือตีก็ไม่ได้นะ มันลื่น ต้องใส่ถุงที่เขาตีกอล์ฟอ่ะเขาทำให้ตีกอล์ฟแล้วก็ใช้อันนั้นนะคะ ใช้อย่างอื่นไม่ได้ เพราะว่าถุงมือตีกอล์ฟเนี่ยก็ทำพิเศษสำหรับตีโดยตรง คือจับมันจะได้ไม่ลื่น เออมันเป็นเอาถุงมือมาตีถุงมืออย่างอื่นนะคะ มาตีลองดูลื่นน่าดูเลย จับไม่อยู่ ก็เลยต้องเปลี่ยนออก แม่เพ็ญก็คงจะมาแชร์แค่นี้แหละค่ะทุกคน เออเนาะ คุยกันเจอกันโอกาสหน้าฝากช่องด้วยนะคะทุกคน เออช่วงนี้ไม่มีอะไรมาก ไม่ได้พูดคุยอะไร แล้วก็ไม่มีดราม่าอะไร ว่างๆก็สนับสนุนเพื่อนบ้าง ดูซีรีส์มั่ง ฟังธรรมะมั่ง แล้วก็เวลาแฟนอยู่เนี่ยก็เอาใจแฟนสักหน่อย ไม่ค่อยได้ไปที่ไหน เออวันนี้เขาจะไปทำบุญที่อื่นก็ไม่ได้ไป แต่ไม่เป็นไรหรอก วันนี้ก็ได้ไปทำบุญแล้ว <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆทุกคนฝากช่องด้วยนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ แม่เพ็ญไม่ยกมือนะคะ เพราะว่ามือถือพวงมาลัยอยู่บนมอเตอร์เวย์ด้วย โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ